ผู้ชมค่ะ มานี่ได้ potato ค่ะ
มื้อนี้จะมาเด็ดบักเทโทค่ะ จะมาขุดมันเทศค่ะบ่เบิ้ง มันสิได้บ่บัดเตเบิ่งเด้อว่ามันสิมีบ่ อันนี่แม่มันกำลังอัน ออกหากเนาะมันจักสิมีหัวบ่
Like you, Mom.
อีซี่เหรอคะอืมเดี๋ยวมันมีหั่นหั่นตัดให้เล็กๆก่อนเนาะเดี๋ยวหนูค่อยดึงนะมันมีตัดให้มันสั้นนิดนึงนะคะ โอเคไหม
Alright.
โอเค See if we gonna get any. สีดึงแล้วนะ ดึงแล้วนะคะ มันจะมีหัวให้เราไหม มันมีแต่ไอ้นี่อะรากฝอยอะ ไม่มีหัวเลยนะคะ อุ้ย ไม่มีหัวเลยดูสิ มันเพิ่งออก ไม่ทันค่ะ ไม่ทัน โอ้ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ได้แล้ว มันไม่มีหัวแล้วอ่ะลูก มันไม่มีหัวเลยอ่ะ ดู ไม่ได้ละ เราปลูกช้าไป ปีหน้าเราต้องปลูกใหม่นะแม่ว่า <laughs> ได้หัวหนึ่งไหนหันมาให้มามีดูค่ะลูก เย้ได้หัวหนึ่ง <laughs> หัวหนึ่งก็ดีใจ <laughs> หัวน้อยๆ Oh my god
It must be the baby.
เด้อใช่ค่ะมันเป็นเบบีเพราะว่ามันยังไม่ไม่ลงหัวเลยลูก อืม ปีหน้าเราลงใหม่นะ Sorry ไหนดูอีกพุ่มหนึ่งนะคะ ไม่มีก็คือไม่มีนะจบ เออ ไม่มีจริงๆด้วย แสดงว่าต้องอีกสักเดือนหนึ่ง ไม่ทัน ปลูกไม่ทันเพราะว่าลงช้าไปเนาะ
What kind of warm, Mom?
อือฮึ มันไม่มี worm หรอกลูกเห็นไหม เป็นเส้นซื่อๆนะคะ เพราะว่าลงซา มันเป็นม่านหาเดือน เพราะว่าเดี๋ยวหนาวมาแล้วค่ะสิ้นเดือนนี้ก็ต้องหนาวเราต้องจำเป็นต้องเลิกออกบ่บ่ทันดอกจังไงก็บ่ทันนี่เห็นบ่ กำลังเป็นเส้นบ่ทันได้ออกหัวนะคะ ปีแรกที่ลองปลูก คือลงสายเพราะว่าผักอย่างอื่นมันมัน ไม่ออกแล้วก็บ่มีเวลา แล้วก็บ่ทันมีหม่องลงเป็นสายซื้อเนาะ เอาเป็นว่าบ่ได้มีหัวเลยค่ะ อ่ะขุดต่อดูสิเจอยัง มีหัวไหมลูก มีหัวไหมคะ เจอหัวมันเทศบ้างไหม ไม่เอาดินออกกระบะลูกเอาดินใส่กระบะ อืม ไม่ออกเลยนะ อย่าเอาออกนะคะลูก สรุปแล้วบ่ออกบ่มีหัวนะคะ สรุปแล้วก็บ่ได้นะได้เป็นหัวน้อย นี่เป็นเส้นนะคะบ่มีหัวออกมาอืม บ่มีหัวออกมาเลยแมันบ่ลูก
ไม่
อืมไหนดูของหนูสิมีหัวเดียวใช่ไหม มีหัวเดียวนะคะ หัวเดียวมา
I saw.
ได้กี่หัวลูก
นี่ค่ะ
ได้หัวเดียวค่ะ โอ้โห ปลูกตั้งสามสี่เดือนได้หัวเดียว หนูดีใจไหมลูก ดีใจด้วยเหรอ เสียใจไหมที่มันไม่มีหัวให้เราอะ เสียใจไหมคะ
ไม่จ้า
ไม่ค่ะ ปีหน้าเราปลูกกันใหม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่จ้า
อืม ปีหน้าปลูกไหมนะลูกเนาะ เอาปีนี้ก็เป็นอันว่า อ่า ประสบการณ์นะคะ เพราะว่าปีแรกที่เราปลูก บ่ได้หัวก็บ่เป็นหยังขอให้ได้ลองปลูกเบิ่ง บักฮุงต้นนั้นอยู่หลังอีหลานั่นก็สิคือสิบ่รอดหนาวหนาวเนาะค่ะก็สิเอาแนวมาคุ้มอยู่หามันรอดตายบ่รอดก็แล้วไป ไปเข้าบ้านลูกบ่ทันได้ยุงกัดเหรอไป เดี๋ยวมามีไปล้างให้ไป อืมหมากับเฮาดีดีไป เอ้ย ถั่วพูสิได้กินอยู่ตัวนี้อ๋อ ถั่วพูมันหลงมากไหนบ่มันเกิดเม็ดมันขึ้นมาเอง เป็นดอกรอบแรกหล่นเบิดรอบที่สองใกล้หนาวแล้วได้กินแท้ได้กินแท้ แน่แน่ บ่ได้กินอย่างหนึ่งก็ต้องได้กินอย่างหนึ่งเหรอวะเนาะแตงเนาะ อืม ไปไปรดน้ำต้นไม้อืม
No. It's this.
ไหน โอ้โอเคไป อืม อืม ไม่ได้อย่างหนึ่งต้องได้อย่างหนึ่งนะแตงเนาะ ไหนจะเอาหยัง
What is
บักเขือกับงามงามเด้บักเขือกับดอกออกเรื่อยๆ อะไรคะลูก หัวนอน ดอกออกเรื่อยๆเห็นบ่นี่เสียดายหนาวมากก็เสียดายเบิด หน่วยออกอวบเต็มเลย เสียดายอย่างขนาดเลย โอ้โอ้ ไอ เขาบอกเป็นมันเทศม่วงซื้อมันเทศม่วงมาเอาหัวมันมานี่ ปลูกจากอันหัวมันเอามาแช่น้ำมันขึ้นรากออกต้น มาปลูกมันข้างในมันเป็นสีม่วงเด้อค่ะข้างในมันเป็นสีเหลือง <laughs> ถึก ถึกเจ๊กต้มแล้วแตงเฮา <laughs>